ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาแจ้งข่าวด่วนข่าวสั้นนะครับสำหรับ iPhone SE 4 นะ ก็หลาย ๆ ช่องได้แจ้งสเปคกันน่าสนใจมากเลยนะครับ ก็มาสรุปสเปคกันครับของ iPhone SE 4 นะครับ ครับ เริ่มจากโครงสร้างนะครับ เปลี่ยนแปลงใหม่นะ ก็จะเหมือนกับ iPhone 12 13 14 นะ โครงสร้างเป็นเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะครับ จะเล็กกว่านะครับ ก็คือ 6.06 นิ้วนะครับ refresh rate 60 เฮิรตซ์ตลอดกาลนะ ในส่วนของชิปนะครับ ให้มาเป็น A18 Bionic นะครับ เหมือนกับ iPhone 16 เลยน่าสนใจมาก แรมให้มา8 จิกนะครับ รองรับ Apple Intelligence นะ ในส่วนของกล้องหน้านะครับ ให้มา 12 ล้านพิกเซล กล้องหลังให้มา 48 ล้านพิกเซล ให้มาจัดเต็มทีเดียวเลยนะ ในส่วนของน้ำหนักตัวเครื่องนะครับ อยู่ที่ 165 กรัม เบามาก ในส่วนของการเข้าระบบตัวเครื่องนะครับ ใช้ Face ID เปลี่ยนจากเป็นปุ่มรุ่นเก่านะ เออดีนะ ในส่วนของระบบกันน้ำนะเป็น IPS 68 Wi-Fi 6 นะครับ Bluetooth 5.3 ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ให้มาอยู่ที่ 3,200 มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จไวอยู่ที่ 20 วัตต์ ชาร์จไร้สายอยู่ที่ 15 วัตต์นะ ราคานะครับที่คาดการอยู่ที่ 499 ถึง 549 เหรียญนะครับ หรือแปลงเป็นเงินไทยก็ประมาณ 16,900 บาทถึง 18,600 บาทนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าซื้อนะ ถ้ามาไทยน่าจะไม่เกิน 20,000 นะ ตัวนี้นะ เห็นบอกว่าจะออกช่วงต้นปีหน้านะครับ ประมาณเดือนมีนานะ ก็ต้องรอดูครับ ใครยังไม่ได้ซื้อ iPhone หรือสนใจ iPhone ก็ต้องรอดูนะฮะ ข่าวจะอัปเดตเรื่อยๆ ในส่วนของ iPhone SE 4 นะ ถ้ามีข่าวใหม่ๆ เดี๋ยวจะรีบแจ้งให้ทราบนะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา 250 บาท เราลดให้ทันที 50 บาท เหลือกล่องละ 200 บาท ส่งฟรีค่ะ
แชมพูศิริราช แชมพูสูตรพิเศษอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ปราศจากซิลิโคน ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ศิริราช Soft Care Plus มีส่วนผสมของวิตามินอ e ีและโจโจบาออยล์ช่วยบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้าน เผยผิวเปล่งปลั่งและเรียบเนียน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Medical CPT หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า